มีหัวปลาปลากระตักอะใส่ ว้า มาชิตา โอ้
아, 진짜 맛.
มาม่ารสสื่อหิว
음, 음, 음.
ที่ออกกำลังกายมาหมดแล้ว
อืม
Oppa
อืม
โอป้าอ่ะโอป้าอ่ะอ่ะ
Oppa Oppa 아까
망 사,
โอป้า
운동
아,
운동
망 사, 아,
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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 
해서
งาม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 
음, 음,
ได้กินแล้วฉันได้กินแล้ว
คุณชื่อ
ฉันได้กินแล้ว
อะไร
พวกเธอไม่ยอมอ้าปาก
음, 음, 음.
ว่าหมดเลยเราหิว เนียนไป
อืมออม่าต้องก็พูดนะออม่า ออม่านั่นน่ะ โอ้ยออม่ากำลังคั่วใหญ่เลยออม่า
I'm not alone.
ต้องกินกาแฟ
อาจิตะนะ โอ
맛있 다.
้ย
จะอิ่มไหมคะ
แนทบอกเจว่าถ้ากินอย่างนี้ก็ไม่ต้องมาออกกำลังกายแล้วนะ
กิน
Oppa ลุงลุงนอย가
아,
이 렇 게 먹으 면 운동하지 마요.
เออเขาออกมัน ร้อน
<laughs> Sorry.
ไม่ได้อะไรเลย
I, I'm loser. I'm loser.
อ่าน้ำไงเขากินน้ำซุปไม่เห็นเหรอไอ้นี่ก็ไม่อ้วนนะ
Oppa บอก Oppa บอกว่า Oppa loser แล้ว
릉 노야,
เป็น loser
เออ
릉, 릉노, 릉노
ลุงน้อยโอ
ไอ้นี่ก็ไม่อ้วน
야,
ป้าลุง
นะ
릉
น้อย
คุณนอยไอ้นี่ก็ไม่อ้วนนะ
노 야, 릉 노 야.
I hate you brother
อ่าอ้าปากอ่าอ่า
음,
อ้าปากอ่า
อ่าหิว
อ่าน้ำ
음, 음.
ไอ้ป้าฉันหิว
Oppa 다 들 다 들 지 금 배 고파.
Oh, many people, many people.
โอ้เนี่ยคนเดิน เยอะเลยคนมาเดินกินร้อนร้อนโอ้หนาวใส่ชุดหนาวกันเป็นแถวเลย
In Korea.
สวย โอป้ารสสื่อหิวโอป้ารสสื่อหิว
โอ้ยแม่จะกินทุกคำเลยไง
로사.
อ่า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 งำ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 
아, 아, 음,
ลุงขำอ่ะลุง
ก็หนูไม่อ้าปากเองเนาะ
ลุงอย่าไปเบรกแม่โรสสิก็แม่โรส
จะกินทุกคำเลยอ่ะ
음,
ก็แม่รถหิวแม่รถมีอายุแล้วแม่รถต้อง
แม่โรสหิวอ่ะ
คุณชื่อ
ลุงอย่าเบรกแม่
อะไ
อืม
โรส
ร
ทดลอง
음, 음.
เอ้า
spicy
ทุกคนกินข้าวยังคะ
โอ้โห
กินข้าวยังคะ
อ๋อป้าถามทุกคนกินข้าวยังคะ
ยังไม่ได้กินค่ะยังไม่ได้กินค่ะ
ตอนนี้ทุกคน
บอกกินข้าวยังจ๊ะ
บอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลากิน
ทุกคนหิวมาก
근 데
네? 아, 죄송합니다.
근데 이제는 열, 태국에서 열두 시인데 오빠 아직 먹고 있어.
อื ม
저 원래 늦 게 자요.
คุณชื่อ
อ่า
อะไร
โอป้าหนูบอกว่าในตอนเนี้ยที่ไทยอ่ะเที่ยงคืนแล้วแต่โอป้ายังกินอยู่โอป้าก็เลยบอกว่าเพราะว่าโอป้านอนดึก
เออ
กินได้
คุณชื่อ
ตีสอง
ใช่
อะไร
ใช่ค่ะ
กินได้กินได้บ้านเราก็กินบ้านเรากินน้ำร้อนๆนี่แหละซุปโอ้ยถูกใจโอ้ยกินหมดเลยนะ
คะ
โอ้โหดูน้ำซุป
มาที่มา
ต๊อกโบกีน้ำมันอร่อยตรงน้ำมันเนี่ยน้ำมันอ่ะ
มาที่มา
น้ำมันจะเผ็ดเผ็ด
노 이?
อุ้ยให้ลุง
นะ
로스?
น้อยด้วย
맘, 맘,
ลุง
อ่ะ
맘 로 스?
น้อยอ้าปากลุงน้อยอ้าปาก
อืม อ่า
ๆโอ
아,
โอ้ย
้ อ่า
음,
Oppa 미울게요
I'm not okay I'm not okay brother.
โอป้าไม่ เห็นมีผักเลยวะทำไมไม่มีผักไง
Yeah,
ทำไมเขาไม่มีผักนะ
me and Nat me and Nat some
Sorry ทุกคน
เออ
หนูบอกหนูบอกว่าหนูขออนุญาตเกลียด Oppa ได้ไหม Oppa หัวเราะ
โอป้ารถสื่อไม่ไหวแล้วนะรถสื่อหิวมาก
อิจฉา
แม่ก็บอกตอนนี้เราก็กินแคนตาลูปกับองุ่นอยู่
ๆวันนี้ก็กินส้มอยู่
im im
โอป้าตอนนี้ไอกินส้มอยู่
아 im.
다 먹었어요?
โอป้า โอป้าเห็นไหมเนี่ยโอป้าส้มส้ม orange juice orange juice กินไหม orange juice
오렌지 주 스?
ส้มส้มส้ม
그
โอ้โหซดน้ำอย่างเดียวเลยนะโอป้าซุป มันนี่ซุปเลยนั่นแหละ
오빠 저도요.
โอ้ มือสวยด้วยนะโอป้า กินแต่ซุปเนี่ย อืมสั่งอีกก็ได้นะต๊อก
어,
หมดแล้วค่ะตอกโบกีหมดแล้ว
บกกีอ่ะ เอาอีกไหมต๊อกบกกี again ต๊อกบกกี one more
아, 배 불러.
อิ่มแล้วค่ะ Oppa อิ่มแล้ว
อืมโอเครันสักลูกไหมรัน
얼, 얼마예요?
one more
떡볶이 하나랑 이거 새우 하나.
อื
사천오백 원.
ม
계좌 이체할게요.
เออเอาเอาส้มหน่อย
คุณชื่อ อะไร
กินส้มแล้วกันนะ
คะ
กินส้มนะ
เดี๋ยว Oppa กำลังกำลังจ่ายเงินอยู่นะคะ
อืม
น้องสาวกลับถึงบ้านยังคะไม่ไม่ยังไม่ทราบเลยค่ะ
เฮ้ยวันนี้เขามีกินเลี้ยงวันนี้น้องสาวเขาไม่กินเลี้ยงนี่
อ่ะแต่ว่าวันนี้วันนี้มี มีกินเลี้ยงกับ
เขาไม่กินเลี้ยงที่ที่ที่ได้ทีมงานเผื่อได้ได้งานต่อไป
กับที่งานนะคะ
เขามีกินเลี้ยงหมดเลยทุกคนเอ็มทรง เอ็ม ซี เจ้าหน้าที่
วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมคะแม่โรส
ใช่ใช่วันสุดท้ายเขาก็มีกินเลี้ยงไงเพราะว่าพวกที่ชนะไหนจะกินแล้วก็เขาก็ต้องเลี้ยงพวกเจ้าหน้าที่
감사 합니다.
ที่ถ่ายทอด
네.
มีอะไรอีก น้องกลับเลยไม่ได้
นะถามโอป้าดิมือนี้เท่าไหร่
Finish.
Oppa 얼마예요?
อืม
네?네?
โอป้าพาไปบ้านโอป้าเลยสิ
얼 마예요?
อพาร์ตตึพาไปอพาร์ตตึโอป้าเลย
คุณชื่อ
โอป้าข้ามถนนแป๊บนึงนะคะ
อะไร
아, 배 불러
คะ
ป้า
다. I'm full.
โอป้าอิ่มแล้ว
โอป้า เนี่ย orange juice orange juice อ่าหอมหอมหอม
오렌지 주 스?
เหรอ
아, <laughs> 오렌지. 오렌지.
อืม
คุณชื่อ
아, thank you,
orange juice
อะไร
Thank you.
yes yes
คะ
กูจะได้คำตอบไหมเนี่ย
หิว หิว
Moon, moon,
ป้อนส้มอยู่นั่นแหละ
moon.
นุ่น
Can you see moon?
อ่ามูน
หืม
Moon,
มูน
moon.
พระจันทร์พระจันทร์
อ๋อพระจันทร์พระจันทร์มูล
Yes.
ข้าวเหนียวมูน
โอเค
You can see
ตัวเล็กเหลือเกิน
moon in Thailand.
นี่
โอ
You can see same.
้ อ๋อ Oppa บอกว่าอันนี้ Oppa ดูพระจันทร์ที่เกาหลีอยู่ทุกคนก็ดูพระจันทร์ที่ไทยได้นะคะมันเหมือนกัน
ไม่ว่างขนาดนั้นนะ
โอเค
หวานหวาน
ไม่ว่างขนาดนั้นโอป้า
มันลอยลอยลอยทั้งหมดเลยสีดูพระจันทร์
We can we can look uh the moon same right?
คุณชื่ออะไร
เซมูน
คะ
วิ่งไปหน้าบ้านแป๊บ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่
อืม
วิ่ง
ได้ยิน
วิ่งไปแล้ว
นี่กลับบ้านน้องหรือว่ากลับบ้านของ Oppa เนี่ย
แค่อยากดูกับโอป้า
มาโอป้าดิ
อ๋ออยู่บ้านโอป้าแล้ว
เออ ใช่ค่ะ Oppa บอกว่าพรุ่งนี้ตอนมื้อเที่ยงอะค่ะนัดเจอกัน
นี่เดินหรือเหาะเนี่ย
นัดเจอกันพรุ่งนี้ตอนมื้อเที่ยง
โอป้าอยู่คนเดียวหรือเปล่า Oppa
โอ้ดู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 เป็นร้านเป็นร้านไอคีบตุ๊กตาใช่ไหม
อืม
โอป้า설마
네?
โอป้าอยู่คนเดียวหรือเปล่า
นั่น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 
아 오빠 정말
นั่น
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้
นั่นไง
โอ้
역시 อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่
แกล้งแกล้ง
no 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 no
<laughs> Just, just show, just show.
no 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 no
<laughs>
แหมแกล้ง
Oppa อยู่คนเดียวหรือเปล่า คะ
I, I, I don't have money.
อ๋อ
I don't have money.
หายไปไหนมันเนี่ย Oppa อยู่คนเดียวเหรออภัทถือ
แกล้งเฉยๆแกล้งเฉยๆไม่แวะไม่แวะค่ะ
อืม
ไม่มีตังค์ตอนนี้ไม่มีตังค์ ไม่ได้พกมา เดินไวมาก
แล้วสรุปมือเมื่อ
ใช่เหมือนเหาะ
เออ
กี้เท่าไหร่มือเมื่อกี้เท่าไหร่
คนเกาหลีเดินไวไงหนาวด้วย
อะไรอะไรนะคะลุง
มือเมื่อกี้ที่เขากินอ่ะเท่าไหร่
โอป้าอากาโมกุตันต๊อกบกกี 얼마
ไม่กี่บาทนะลุง
แม
ประมาณห้าหกเจ็ดสิบ
่ แม่เงียบมั่ง
아까 먹었던 떡볶이 얼마예요?
그거 삼천오백 원이었나?
삼천오백 원 สามพันห้าร้อยวอนค่ะประมาณเก้าสิบเก้าสิบบาทร้อยหนึ่งใช่ไหม ถ้ามัน หนูคิด rate สามสิบบาทอะประมาณเก้าสิบบาท
โอ้แพงเหมือนกันนะ
ก็หนึ่งจานเขาอะค่ะ แต่ตอนนี้ rate รู้สึกว่าอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทอะค่ะลุงหนึ่งพันวอนเท่ากับยี่สิบสี่บาท
กอยกอยปิดไมค์แม่
저 아메리카노 마셔야겠다. 아, 아메리카노 마셔야겠다.
อ่าเดี๋ยว Oppa จะไปหา หาดื่มอเมริกาโน่นะคะตอนนี้เข้าไปคาเฟ่ละ
อยู่บน
What Coffee
Yes,
ฮะ
You not sleep
นั่น
I'm okay. I'm okay.
What What do you do
아메리카노.
อเมริกาโน่
ฮะ อเมริกาโน่
<laughs>
Oh my god
อ๋อแต่เกาหลีมันไม่แรงนะมันเบานะอเมริกาโน่เกาหลีอ่ะ
when you sleep
ใช่ใช
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ราคา
่
ของเรา
แม่มันปัญหาอยู่ที่เขาจะไม่ยอมนอนไง
บ้าน บ้านเรามันแรงนะบ้านเขามันอ่อนเหมือนน้ำใสๆเลยอ่ะ
아이스 아메 리카노 필터. 네.
อืม
ก้อยขอโทษนะแม่
พี่ก้อยปิดไมค์แม่เหรอ
แกล้งแม่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตีตูดโดนพรุ่งนี้
แม่ไม่ฟังคนอื่นเขามั่งอ่ะ
พี่มายูบอกว่า Oppa ลูกสาวผมสวยนะ
ไม่รู้ว่ามันใส ป้าให้ดูหน้าหน่อยเถอะป้าเอ้ยมันจะคนอยากดูหน้า
นี่ข้างล่างก็บอกขอฟังเสียง Oppa หน่อย
I like Americano really.
อ๋ออเมริกาโน่ว้าว
แม่ฉลองแม่เปิดจอได้เนี่ย
I drink coffee
อืม
every day.
อืม อืมกินทุกวัน
몇 잔 하 루는 몇 잔이세요, 오빠?
กินทุกวัน
แล้ว
저 하루에 한 잔?
아,
하루에 한 잔은 꼭 해요.
แล้วจะนอนตอนไหน
หนูถามว่า Oppa ปกติแล้วกินกินวันหนึ่งกาแฟกี่แก้วคะแล้ว Oppa บอกว่าวันหนึ่งอ่ะอย่างน้อยต้องต้องต้องหนึ่งแก้ว 그 럼
โอ้ไม่เป็นไรหรอกน้องบ้านเรายังกินเยอะกว่าอีก
이 제 이제 마 시면 <laughs> 언제 자요?
เออบ้านเรากินสองสามแก้วไม่เป็นไร
ลุงนุ้ย
หรอก
I, I don't know.
โอป้าบอกไม่รู้ค่ะลุง
คุณชื่อ
ไม่เฝ้านะบอกสิ
อะไร คะ
It's late in Korea, but many people in cafe.
ลุง
เดี๋ยวรถสื่อเฝ้าเองรถสื่อเฝ้าเอง Oppa ก็เอ๊ะเอ๊
ก้อยปิดไมค์แม่ดิ
감사합니다. 백,
ะ
ช่วยด้วย
เห็นไหมน้องสีแถวเลย
맘로싸,
โดนปิดไมค์จริงด้วย
아,
มัมโลสโนโนเขาให้มัมโลส
아, 아.
อ้ำอ้ำอ้ำ
เปิดเองด้วย
ดูดแล้วเห็นไหม
ไม่มีใครทำอะไรเขาได้
ให้มามรถสื่อดูดด้วยความรู้สึกได้กินกาแฟแล้ว
งั้นแม่รถก็อยู่เฝ้า Oppa เลยนะคืนเนี้ย
음, 맛있다.
แม่ไม่หลับไม่นอนลูก
อร่อยอร่อย
อืม
Very good.
นัวต๊อกโบกีโด먹 고
Make, maybe, maybe I can sleep.
นัดบอกว่าเดี๋ยววันนี้
I cannot
Oppa อยู่กับแม่โรสนะเดี๋ยวพวกเราจะไปนอน
Coffee, coffee power.
เออมาห้องแม่รถเลยแม่รถมีห้องฟักพูดเปิดกันเยอะลาลาเลิฟยูอยู่ตอนนี้ลาลาเลิฟยูไม่อยู่ยกยะ
โอป้า เดี๋ยวหนูเป๊ก่อน
ฟัง
แม่แม่เงียบก่อนให้ให้เขาแปลก่อน
แม่ขอให้น้องแปลก่อน
아, 아.
오빠 그럼 오빠 그럼 어, 어 오늘 로츠맘 같이 있, 있어요. 우리가 잘 거예요.
ทำให้แม่รู้สึก
오빠 골라?
음,
음, 오빠 골 라.
음, 맛 있다. 능노야. 능노 이.
อ้าวให้ลุงน้อยแล้วลุงน้อย
อืม
No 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 no.
아, Yes,
ไม่อยู่ไม่ อยู่กับแม่สองคนนะให้ลุงน้อยดื่มด้วยดูสิ
you have to sleep.
อืม
음, I like coffee. Really 맛, 맛 있
Yeah, me too.
good good อืม
บอกว่าที่ไทยอ่ะจะมีกาแฟแบบหนึ่ง
แล้วเราก็โชว์เป็นแก้วโชว์เลย
음,
คือกาแฟโบราณเราชอบกิน
อืม
อ่า ลุงเนย가 어, 여기에 태국에서는 아, 한 커피가 있는데 옛날 커피요. 룽너이가 좋아 서 옛날 커피 아 메리카노 같은데 우유는 들어왔어요.
음, 음, 음. 자, 저는 이제 집에 와서 이제 종료를 하겠습니다.
อ่าตอนนี้ Oppa ถึงบ้านแล้วนะคะ
덕분에 떡 볶 이 외롭, 지 않게 잘
ว้ายป้าสื่อนะ Oppa ไปเลยไปดูห้อง
อ่าแล้วก็ Oppa Oppa ต้องขอตัวก่อนนะคะแล้วก็
보내 주세 요.
อ่าขอบคุณมากๆที่ทุกคนไปกินต๊อกบกกีด้วยกัน
โอเค
เนี่ยนะ
ค่ะ Good night นะคะโอป้า
เจฉันจะนะคะเซยา안녕히 주 무세
Good night
Good night นะ
요
Oppa
Thank
Oppa ไม่ถึงห้องแล้วไม่ไม่นอนเล่นเหรอ
you.
See you brother.
นอนฟังเพลงเหรอ
<laughs>
See you
ว้าย
บ๊ายบ
들 어
โอป้า
าย
가 세 요.
โอป้า